หมูกรอบแบบฟูฟู ฟูก็ยังใจยังจ๋าเลย
<laughs> ว่าคือเห็นเนาะ
เข้าใจอยู่ว่าภาษาวัยรุ่น
คืออย่างปูใจขึ้นไป
น้อง
ศัพท์วัยรุ่น
บ่เข้าใจ ภาษาวัยรุ่นเลย
หมู
น้องต้องเรียนมาใหม่
<laughs> ย้อนบ่ได้แล้วเฒ่าละ มีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้องหมูกรอบ น้องจ๋ามื้อนี้มานอนนำจ้ะ ดึกแล้วเด้จ้ะเพิ่นว่าป้าเบียร์น้องจ๋าอยากกินหมูกรอบเพิ่น จัดไปเลยเดี๋ยวป้าพาถ่ายคลิปว่าซั่น มานอนนำจ้ะหมูกรอบเบียร์ต้มแช่ตู้เย็นแช่ฟรีซไว้ เนาะป้าเนาะ ยามสิกินก็เอามาทอดแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ้ะง่ายค่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสู่หูสุขคนครับกลับมาพอกันคือเก่ากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มื้อนี้ หลานสาวเพิ่นอยากกิน ขาหมูทอดกรอบเพิ่นว่า
ดึกแล้วก็ น้องจาอยากกินหมูกรอบเพิ่นว่าเพิ่นมานอนนี่จ้ะพี่น้องว่าอัน
ครับ
มื้อนี้นอนกับลุงกับป้า เห็นเปิดตู้เย็นเห็นหมูกรอบ อยากกินหมูกรอบสันเอาจัดไปถ่ายคลิปเลยค่ะสันเดี๋ยววะ
ครับ
จัดไปเลยค่ะ3 กิโลจุกๆใหญ่ๆขายใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
เพิ่นอยากกิน เป็นแต่แซ่บเนาะ
ป้าก็หิวข้าวส่วนกินตอนดึก
หิวแล้ว ว่าสิลดหุ่นเพิ่นว่า
ส่วนกันเพิ่มน้ำหนักจ้า
อ่ะ
เอาพี่น้องครับ ก่อนสิไปกินนำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม หิวแล้วบ่
ไว้หิวแล้วเด้
เลยเลยลุง
หาพี่น้องไปกินนำกันครับผม
มาจ้า กินน้ำก่อนเด้
ถอดเป็นแฉกเด้อครับพี่น้องเด้อถอดเป็นแฉกคือเก่า
เกี่ยวป่าวะ
เอาละเด้
อันนี้ผมบ่ได้จิ้มเด้ครับพี่น้อง
เอาเลยลูก
อันนี้ผมบ่ได้จิ้มเด้
หนูเอาเลยลูก
ผมถอดเลยเนาะอ่อนเนาะ ก็สีไม่มีลิ้นเลยแนวนี้ เอาลองเบิ่ง
หิว
น้ำจิ้มมีสองแบบด้วยพี่น้องน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
อ้ายเป็นเบิ่ง ได้ปะ
อ่ะเราจะกินก่อนซิมก่อนเพราะมันหิว
เยอะด้วย
อื้อหือ ผลนะ
<laughs>
อันนี้
หลานกินได้ป้าก็ดีใจ
อันนั้น อันนี้ซีฟู้ดครับอัน
อันนี้ซีอิ๊วดำจ้ะ
ครับผมพี่น้อง
ซีอิ๊วหวาน
เอาวางเลยวางเลยเอาวางเลยก่อน
วางได้ก็ได้ค่ะ
โอเค
จัดเลยเด้อค่ะ
เอาเลยครับผม
หนูเฮ็ดแบบกินง่ายจ้ะกรีดเลย
โอ้โห เดี๋ยวเรา
เอา หนูเอาข้าวมาลูก
ครับ <laughs>
นอกจากกินหมูกรอบกับกับข้าวบ่เป็นจ้ะเบียร์
บ่ กินก็ตำบักหุ่งมันบ่
จ้ะ
ผมเรียนหิวข้าว บอกให้ร้านเอาข้าวมาแล้ว
อืม
ยังล่ะเนี่ย ฮะ
ฟูบ่
พี่น้องจ้าเบิ่ง ฉ่ำๆเลยจ้ะ
เตรียมซีฟู้ดบ้างมันเนี่ย ต่วยเลยแหละ
ซีฟู้ดก็อร่อย
อืม
ฉ่ำมากเลย อร่อย
ซ้ำกินเมี่ยง
ห่อใส่ผักแห้งแซ่บอยู่
อืม บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง น้ำนางเอกเพิ่นนะ
ผักกาดกรอบ
<laughs>
กรอบมากเลยค่ะ
หลักหอมชูนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจครับผมกิโลละ180 บาท พร้อมส่งนะครับพี่น้อง ส่งทั่วประเทศไทยครับ ต้องแฉกเลยพี่น้องเห็นแบบมา ผมบริจิ้มนะครับ ทำเลย ปลา
ครับ
ถึกใจอยู่ป่ะ
ถูกใจแฮง
อืม
หมูกรอบแบบฟูฟู ฟูก็ยังใจยังจ๋าเลย
บอกคือเห็นเนาะ
เข้าใจอยู่บ่ภาษาวัยรุ่น
คืออย่างปูใจขึ้นไป
น้องนะว่าน้องว่าเข้าใจ
ศัพท์ วัยรุ่น
ภาษาวัยรุ่นเลย
มือ
น้องต้องเรียนมาใหม่
<laughs> ย้อนบ่ได้แล้วเฒ่าละ <laughs> ลุงเฒ่าแล้ว
ผมไม่ทันงอกเด้อ
เพิ่นสิว่าใจเพิ่นบ่เฒ่านะ เพิ่นสิว่าใจเพิ่นบ่เฒ่า
ใจนุ่งก็ยังฟูๆอยู่ บอกตามวัยรุ่นเขาพี่น้อง เขามาว่านัวหัวมวนกันครับพี่น้องก่อนนอน
ป้าไปซื้อที่ไหนอร่อยมากเลย ผักอ่ะ
พอดีแม่เขามีก็เลยเอา
อ๋อเหรอ กรอบมาก
กิโลละ7 บาท
อืม อืม
กิโลหนึ่ง70 บาท
อืม
แพงกว่าสลัด
อร่อยมาก ด้วยน้ำจิ้ม ซีอิ๊วหวานจ้ะพี่น้อง อืม
ถั่วก็มี
อืมเป็นเมียงเลยบ่ลูก
เห็ดคือ
ปลาเบียร์มันก็จะกินเบิดบ่
เห็นไหมเขาจะเห็นว่าร้านลุง
ป๊าด
โอ้แซ่บ
ลองดู
โอ้โห
โอเค
ได้สองคำ
กินหลวกคำใหญ่ๆมันถึงแสบ
หล่อนหล่อนดีคักจ้ะพี่น้องจ้ะ
คำใหญ่ๆมันถึงแสบมันถึงเต็มคำ ลุงก็บะเบียใส่เต็มคำเลย
อุ้ยเห็นไหม อืม
ซีฟู้ดแสบเนาะ กินซีฟู้ดเนี่ย
ซีฟู้ดก็อร่อย อืม ข้าวเหนียวเอาไหม
เนี่ย
หิวข้าวอดไม่ได้
ก็ยังซ้ำเก่าอยู่ บ่บกอยู่
3 โล ถ้าผู้ใดบ่มักย้านเลี่ยนก็จิ้มซีฟู้ดแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง
สิมาตามรอยลุงได้บัดเนี่ย <laughs> ตามรอยลุงกับป้า
แซ่บ เอาเลยลูก
นี่เอ็นพี่น้องนี่เอ็นมันเนี่ยพวกเอ็นมันครับ
เบ็ดหนาได้เลย
มันจะกุนเดียวกันกับสลัดแก้วบ่ ผักกาดแก้วบ่เกินแม่นบ่
ไม่รู้ค่ะ
ฟินแห้ง
อัน เป็นหยังอัน ยามกินหมูกรอบเราจะต้องกินกัน3คน เพราะว่า
ที่ช่วยพันอ่ะ
ส่วนมากอันช่องเบียร์เฮ็ดหลายจ้ะพี่น้อง มันเฮ็ดหลายกินหลายคนมันก็ม่วนจ้ะ มันก็แซ่บ อะไรครับลูก หิวเหรอ
อืม <laughs>
ขาหมูทอดกรอบจุกๆ3 กิโล <laughs> ปิ้งผักปิ้งไง
แซ่บไปเลย
แซ่บไหม
แต่ว่าบ่มีแล้วเนาะ
หือ
บ่มีไอ้ตำหุง <laughs> มื้อนี้เพิ่นว่าอยากนั่งกินเล่นๆ
เพิ่นอยากกินเล่น
ย่านฝนตกอยู่พี่น้องมื้อนี้ทางนี้ลมครับทางบ้านผมนี่ลม
ทางบ้านพี่น้องลมบ่จ้ะ มีฝนบ่จ้ะหรือว่าร้อนน้อทางนี้ลมแล้วก็หนาวเนาะ กลางวันก็บ่ร้อนเดะจ้ะพี่น้องจ๋า หลายมื้อแล้ว6มื้อแล้วเนาะ ซีฟูด
มันลมเนาะ เครื่องเว้นห่อนเนี่ย
หือ
เครื่องเว้นห่อนบ่
ไม่ร้อน
เดี๋ยว แต่แดดมันออกอยู่แต่ว่า มันมีลมเนาะ
อืม
ครอบครัวกินผัก พี่น้องครับว่า ของจานมันถึกใจผักครับ
อืม ห่อไปเลยจ้า
เพิ่นดึกใจผักเพิ่นเนี่ยป่าเพิ่ม เอ็นมันเนี่ย
หือ
เอ็น
หมูกรอบนะ กินกับน้ำจิ้ม ซีอิ๊วหวานมันเข้ากับสลัดจ้ะพี่น้อง
<laughs> เนาะ
จ้ะมันเข้ากันแซ่บเข้ากันเลย
จับไปเลยแหละ
อืม
แต่ว่า สองอันนี้เข้ากันเลยกับขาหมูเยอรมันเนาะ
แซ่บค่ะ อืม
ยกเลย
เยอะจริงๆเนาะ
อืม
โอ้ย ฉ่ำๆจ้ะพี่น้อง
ฟิน
นี่ ไปจั่งซี้จ้ะ คนๆเลย แซ่บจ้ะ ผู้ใดกินแล้วก็ต้องติดใจ <chuckles>
ฟูคือแจงใจน้องจาเพิ่นเนาะ ฟูคือใจลงคือกัน ใจลงกับฟูนะ บ้านเฒ่า
ถูกใจบ่ลูก
แซ่บแรงจ้ะเบียร์
<chuckles> หยิบเอาเลยนะลูก อร่อย
ดึงเอา ดึงเอา
อืม
ช่วยพี่น้องไงฟูคัก
อือหือความฟู <laughs> หืม
อืม <chuckles> รากหอมชูนี่แบบ อ่อนน่ะป๊าอ่อนมาก
กินกับหยังกะแซ่บ ส่วนตัวปลาเลย
แม่น อ่อนแล้วก็แบบ อู้แซ่บอะ รากชู รอบมือ
นี่ครับพี่น้องเป็นแฉกเลยเด้ ผมบ่ได้จิ้มเลยว่าเนาะพนาบ่ได้จิ้มเด้ นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมันไม่แข็งไม่อะไร
ยังฟูขนาดนี้เลยเนาะ
ครับ มันน่าจะถึง
ฉ่ำๆเลยจ้ะ
ด้วย เอาไว้เอาไว้พี่ ถั่ว
หืม
เอาถั่วไว้พี่ ต้องมาเยอะ
อืม
ยัง ก็หัวเราะ
<laughs>
เป็นหยัง
ไม่ บอกลุงเลยเด้อ ว่าลุงแลนหนี หัวเราะผู้เดียวเนี่ยนะวันนี้
มันก็แบบเป็นคนเส้นตื้น <chuckles>
อร่อยหยังเนาะ อืม อืม โอ้ เดี๋ยวมาหอดก่อน
ไป
อ่อน
เด็ด อ่ะ
กลับไปก่อนนะ
3 กิโลทีละ <laughs> ลุงมันจัดให้
อืม
เพิ่นว่าลุงจัดชุดใหญ่เลยเด้อเพิ่นว่า น้องจ๋าขอชุดใหญ่เป็นไงจ๊ะ
แบบเบียร์อันชุดใหญ่โพดโพ
<laughs> ชุดใหญ่บวดบวดมาแล้ว
กินโลดเขาเหลือกินมันจังว่าเหลือกินโลด
อืม
จะกินแบบขาดแคลน งามกินกินเต็มที่ เงินทองอะไรมาเทมา
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
จัด
เอาส่ำใดก็ไหลมาหลายกว่าเก่า
<laughs> อืม หมดเหรออืม
อืม อืม แซ่บเกลี้ยงถาด อืม
อืม
บรรยากาศตอนแลงจ้ะพี่น้อง
ที่ตัวไปมา
นี่จะเสียงจักจั่น
กินแบบนี้ยังแซ่บ เอา
รับได้ดอก
โอดโพสัน้
โอ ย แซ่บคัก
เบิดแล้ว เบิดกระดูกเบิดละ กระดูก
หมดแล้ว เห็น
แล้วลุงจะแบบว่าลุงกับป้าเบียร์คือแบบกินเบิดน่ะแหม
เบิ่งหุ่นกับป้ากับลุงติล่ะ
หุ่นหมีแบบยามหน้าหนาวจั่งซี้จั่งกอดอุ่น
มันหูจักเปล่า
เข้าใจเว้าอีหลี
มันนี่มันจีบกันเยอะเหมือน
<laughs>
กันหูจักบอก
เข้าใจเว้าคัก
ไปบอกตากับยายเด้อ
ผู้นั้นน้องจ๋าย่อซุมื้อ
เหยาะเหยาะ เหยาะตากับยายจ้ะเหยาะเพิ่นคุมื้อ จ้ะ
เนาะให้ฮักกันแน่เนาะให้ตีกันแน่ <laughs> บ่เล่นบ่หัวครับพี่น้องเนาะให้ฮักกันนี่ล่ะ
เพิ่นมักหยอก
จีบกันมาผู้สาวผู้บ่าวใหม่ๆ
อือ
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ด้วยครับผม กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือบ่ถูกต้องบ่แม่น ก็ขออภัยครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากความแซ่บความม่วน ไว้กับพี่น้อง ส่ำนี้ มาพ้อกันใหม่ความแซ่บคลิปหน้าครับ มื้อนี้ผมสามคนขอลาแล้วครับมาพ้อกันใหม่นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ